ครั้งนะคะ บางครั้งคนเราก็ ความฝันของเราบางคนเพื่อนบางคนนะคะ สงสัยว่ามึงฝันโน่นฝันนี่ทำไมมึงไม่ทำสักทีนะคำตอบมีอันเดียวคือกูไม่พร้อม <laughs> เข้าใจปะเก็ตเนาะ คือกูไม่พร้อมเนี่ยมึงไม่ต้องถาม detail นะคือกูไม่พร้อมหลายอย่างเลยนะคะ นะคะ แต่ว่าเราเพื่อนเราไม่ได้อยู่ที่นี่นะคะ เพื่อนโค้ชไม่ได้อยู่ที่นี่มันก็เลยคุยกันลำบากค่ะ ทุกคนก็มีภาระหน้าที่กันนะคะ ทุกคนมีความเครียดมี อะไรหลาย ๆ อย่าง ก็เลยทำให้เราพูดทุก ๆ อย่างที่เราจะปรึกษามันไม่ค่อยได้นะคะ เพราะฉะนั้น ตรงนี้แหละนะคะที่มันทำให้ นะคะ บางเรื่องนะคะ เราคุยกับเพื่อนไม่ได้ทุกเรื่องนะคะ เข้าใจความหมายไหมบางเรื่องเราไม่ไม่ใช่บางเรื่องสิเราไม่สามารถพูดกับเพื่อนสนิทของเราได้ทุกเรื่องนะคะ จำไว้นะคะ ไม่ใช่ว่าเห็นเขาเป็นเพื่อนสนิทแล้วเราจะใส่เต็มเราจะคุยกับเขาได้ทุกเรื่องบางครั้งมันต้องมี การให้เกียรติเขาหน่อยนะคะยิ่งเป็นเพื่อนที่ดีคบกันมานานมาก รู้ทุกอย่างคือเมื่อวานนี้ก็ คุยกับเพื่อนที่ จะ10 ปีแล้วมั้งแต่เป็นเพื่อนที่เจอที่ทำงานนะคะรุ่นน้อง แนะนำให้เจอ จนแบบมันรู้เรื่องราวมันแบบปากคมมากนะคะปากคมมากเห็นโค้ดอย่างนี้นะ อย่าให้มันพูดนะมันพูดออกมาโอ้โหจุกเหมือนกันนะคะจุกเหมือนกัน นางก็จุกเหมือนกันเป็นผู้ชายนะคะเพื่อนผู้ชายเพื่อนสนิทกัน แต่ว่าเรียนกันคนละสถาบันนะคะ ก็แต่งงานมีเมียไปเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะไปโทรกวนโทรจิกมันเมื่อก่อนไม่ได้เมียขี้หึง <laughs> เมียมันขี้หึงค่ะ เราก็จะไปคุยกับมันอะไรมากไม่ได้ นี่แหละนะคะ พอคนเรามีครอบครัวไปแล้วนะคะคำว่าเพื่อนบางทีมันก็ยังอยู่แหละค่ะแต่ว่ามันอาจจะอยู่ในอีกรูปแบบหนึ่งนะคะมันก็กลายเป็นระยะห่างที่เราต้องนะคะ รักษา มันก็ไม่ได้เหมือนเดิมนะคะทุกๆอย่างมันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ในนั้น เกิดจากเขาเกิดจากเรานะคะเกิดจากวัยเกิดจากหน้าที่การงานทุกๆอย่างเกิดขึ้นได้หมดเนาะ โอเคคราวนี้เราจะมา เข้าเรื่องของเราละนะคะใครที่ตอนนี้ เข้าใจความรู้สึกของคุณได้ดีที่สุดนะอาจจะเป็นเพื่อนฝูงอาจจะเป็นทำไมถึงพูดเรื่องเพื่อนก็เพราะว่าเราจะโยงเข้า topic นี่แหละนะ ก็คืออาจจะเป็นเพื่อนฝูงอาจจะเป็นคนใกล้ชิดอาจจะเป็นคนในครอบครัว อาจจะเป็นคนรักแฟนคนคุยคนแอบชอบคุณอะไรก็แล้วแต่นะคะสามารถเป็นไปได้หมดแหละนะคะ จริงๆแล้วการที่ เราอุดอู้อยู่ในห้องทำงานนี้บางทีก็ไม่ดีนะคะ เนี่ยยังอากาศมันร้อนมาหลายวันแล้วดูท่าทางดูทรงนาง วันนี้น่าจะตกนะ แต่จะตกเมื่อไหร่ยังไงไม่รู้นะเดาเดาเดา นะคะลองดู โอเค นะคะ อิจฉาน้องที่เขานั่งทำงานในห้องแอร์วันนี้วันเสาร์เนาะทุกคนคงอยู่บ้านนะคะ ยังไงก็เปิดนะคะเขาเรียกว่าอะไรนะ scratch มาดูกัน <laughs> นะใช้นิ้ว scratch เข้ามานิ้ว scratch หรือว่านิ้วเลื่อนมาดูนะคะดูนิ้วเลื่อนมาดู นะมาดูกันว่า หมอทำอะไรวะเฮ้ยมันพูดอะไรนะคะ จะยินดีมากนะคะ ยินดีปรีดา <laughs> โอเคมา deck ที่หนึ่งนะคะ ให้คุณเลือก นึกถึงตัวเองนะคะ ว่าใครกันนะที่เข้าใจความรู้สึกคุณตอนนี้มากที่สุด deck ที่สอง deck ที่สามนะคะ ตกขอบไหม หนึ่งสีฟ้าลายลายกล้องอาจจะไม่ชัดไม่โฟกัสขออภัยนะคะ Prima Tarot นะคะ แล้วก็อันนี้ กองที่สองนะคะ สีน้ำตาลกองที่สามสีน้ำตาลเหมือนกัน อ่ะปะน่าจะได้กันแล้วนะคะ เสร็จสับ เฮ้ย กว่าเขาบางครั้งนะคะ บางสถานการณ์กว่าเขาจะรู้ว่าคุณสำคัญเนี่ย มันก็ต่อเมื่อคุณได้ถอดใจจากสถานการณ์นั้นไปแล้ว สมมติว่ากว่าเขาจะเห็นค่าคุณ กว่าเขาจะ เข้าใจคุณเนี่ย คุณก็เดินจากเขาไปไกลแล้ว บางที เขาอะไรนะ